Project Open Up Your Strength. Client Fitness Club for Men for Men. Aim to attract new clients.
บรรดาชายหนุ่มเมื่อต้องการโชว์แมนต่อหน้าสาวๆแล้ว พลังก็คือสิ่งหนึ่งที่ชายหนุ่มต้องการแสดงออก เพื่อให้สาวๆได้ทราบว่าชายคนนี้สามารถปกป้องเธอได้ ดังนั้นยิมแห่งหนึ่งในประเทศรัสเซียจึงได้ออกไอเดียขึ้นมา เพื่อให้ชายหนุ่มหันมาออกกำลังกายมากขึ้น โดยใช้แคมเปญว่า Open up your strength
Able to open them for the sake of credibility. The girls who asked for help were pregnant.
Молодой человек, вы можете помочь открыть банку?
ซึ่งทางทีมงานได้แปลงโฉมสาวสวยให้กลายเป็นผู้หญิงท้อง และได้เดินตามห้างสรรพสินค้า พร้อมกับขอความช่วยเหลือให้เปิดขวดแตงกวาดอง ในโหลตามสไตล์มุกคลาสสิกทั่วไป แต่บรรดาหนุ่มๆ ก็ต่างหน้าแตกไปตามๆกัน เพราะไม่มีใครสามารถเปิดฝาโหลได้เลยสักคน โดยก่อนหน้านี้ทางทีมงานได้นำกาวมาติดไว้รอบๆฝา เพื่อทำให้ไม่มีใครสามารถเปิดออกได้ และในจังหวะที่หนุ่มๆกำลังหน้าแตก สาวสวยก็ได้ยื่นใบปลิวโปรโมทยิมให้แก่หนุ่มๆ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียฟอร์มต่อหน้าสาวๆอีกครั้งนั่นเองครับ
На самом деле это был маленький эксперимент от фитнес-центра «Форман». Это пригласительный на, на одно бесплатное посещение тренажерного зала. Приходите обязательно и набирайтесь новых сил, открывайте новые банки.
So each man, after getting confused in front of the girl, received an invitation to visit Four Man Gym. Outcome: each third man who received an invitation took advantage of the offer and visited Four Man Gym for free. The attendance of Four Man Gym increased by thirty percent. The client decided to repeat action for other fitness club in other city.
ใครๆก็ต่างชื่นชอบของขวัญกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเล็กหรือชิ้นใหญ่ก็ตาม ดังนั้นแบรนด์น้ำอัดลมชื่อดังจึงได้ทำการแจกสิ่งของให้แก่ผู้คนที่เดินผ่านไปผ่านมา โดยสิ่งของที่ว่านี้ก็คือกระดาษห่อของขวัญนั่นเองครับ ทางทีมงานได้ทำป้ายบิลบอร์ดที่สามารถแจกกระดาษห่อของขวัญขึ้นมา และนำไปติดตั้งไว้กลางห้างสรรพสินค้าในประเทศเบลเยียม เพื่อให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมานั้น สามารถหยิบห่อกระดาษจากป้ายบิลบอร์ดนี้นำมาห่อของขวัญให้แก่คนที่เราจะมอบให้ และสามารถเก็บไปเป็นที่ระลึกได้อีกด้วย โดยที่ป้ายบิลบอร์ดนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เหมือนที่ผ่านมา ซึ่งนั่นก็คือการส่งมอบความสุขให้แก่ทุกๆคนกันอย่างถ้วนหน้า ในกิจกรรมนี้ถือว่าเป็นการส่งมอบรอยยิ้มให้แก่ผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาได้อย่างทั่วถึง และเป็นการโปรโมทแบรนด์ไปในตัวอีกด้วย ณ ปัจจุบันนี้การตลาดมีความแปลกและแหวกแนวกันมากขึ้น ไม่ว่าจะด้านธุรกิจ ด้านความบันเทิง เพลง หรือแม้กระทั่งวงการเกม ต่างก็งัดเอาไอเดียสุดครีเอทีฟมาดึงดูดลูกค้าเป็นจำนวนมาก และด้วยเหตุนี้เอง ทางบริษัท SingStar ที่เพิ่งจะเปิดตัวเกมใหม่ ซึ่งเป็นเกมคาราโอเกะ จึงได้จัดกิจกรรมทางการตลาดสุดครีเอทีฟขึ้นมา เพื่อเรียกความสนใจจากแฟนๆ ด้วยการส่งแท็กซี่ให้ขึ้นฟรี แค่โชว์เสียงร้องผ่านลำโพงนั่นเองครับ
Hey, I just met you, and this is crazy.
ในกิจกรรมนี้ทางทีมงานได้เตรียมรถแท็กซี่สุดหรู ซึ่งเป็นรถลิมูซีนคันยาว วิ่งตระเวนไปทั่วเมือง โดยทุกคนสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้แสนง่ายดายเพียงแค่คุณโบกมือขึ้นรถแท็กซี่ เพื่อจะไปยังที่หมาย โดยไม่เสียเงินสักบาทเดียว เพราะค่าโดยสารนั้นต้องจ่ายด้วยเสียงเพลง ไอเดียนี้สนุกและเรียบง่าย เพราะนอกจากจะเปิดให้กลุ่มเป้าหมายได้ลองใช้สินค้าแล้ว ยังช่วยสร้างจุดสนใจให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ด้วยเสียงร้องเพลงคาราโอเกะที่ตลกๆของแต่ละคนไปอีกด้วยถือว่าเป็นกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จและได้ใจแฟนๆของกลุ่มคนที่รักเสียงเพลงได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆครับ
ใครๆหลายคนต่างก็ชื่นชอบเครื่อง